สวัสดีค่ะ เลี้ยงหลานคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีครับลูก สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม หม่ำข้าว ป้อนข้าวจ้ะพี่น้อง ป้อนข้าว เบิ่ง การ์ตูนเพิ่นล่ะตามประสาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ประหยัดป้อนข้าวกับไข่ค่ะ ไข่เจียว มาลูกมา การเลี้ยงหลานแต่ละมื้อจ้ะ ต้องหลอกล่อเพิ่น ต้องหลอกล่อเพิ่น พี่น้องจ้ากัน อันหัวบอลเพิ่นสิ ถึง เนาะตามประสาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตามประสาเด็กน้อย มื้อนี้ฝนทรงสิตกจ้ะพี่น้อง ลูกอ่ะ มัมครับลูก
ได้กินน้ำ
กินน้ำเหรอลูก
ได้กินน้ำ มันจะกินข้าว
ค่ะข้าวถึงไม่ติดคอลูกกินน้ำนะลูกนะ
กินปิ้งนะ
ที่นอนกับแมนป้อนเขากับแมนพี่น้อง
กินไข่หมูปิ้งไหม
อ่า
ใจ
เด็กน้อยต้องตามใจ คันกินหมองอื่นบ่ค่อยกินพี่น้องคันกินอยู่ที่นอนนี่กินแซ่บหลายเด็กน้อย
มา
ครับ
กินหมูปิ้งไหม
หมูปิ้งเหรอลูก
หมูปิ้ง
อ่ะกินอันนี้ก่อนเดี๋ยวป้าไปหาหมูปิ้งมาให้
มา
หาหมูปิ้งมาให้เพิ่นก่อน
เร็วปิ้งอยู่นู่น เป็นปิ้งจากทำได้
หมูปิ้งบ่มีมีแต่ไก่พี่น้องเอาไก่นี่ละให้หลาน ไก่บ้านเนื้อแข็งๆ ป้อนหลานไปน้ำกินไปน้ำเด้อ้วนแล้วประหยัด มีบ่พี่น้องแบบป้อนเขาเด็กน้อยแล้วกินไปน้ำ เอาลูก มัมลูก มัมมัม มัมมัมลูก หมูปิ้งลูก
ไม่ใช่
นี่ไง
ไม่ใช่หมูปิ้ง
อันนี้ไก่ลูก วันนี้หมูไม่ทำลูกไก่ไอ้ ไก่ ไก่อร่อย ข้าวด้วยลูกข้าวด้วย เฮ็ดทุกอย่างแหละจ้าเพื่อที่จะให้ หลานอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่แม่น้องไปขายของ อืมเต้นเหรอลูกอ่ะเต้นเต้นเต้น อ๋อหนูเต้นตามเหรอลูก หลานซ้ายประหยัดถ้ากินข้าวน่ะต้องกินที่นอนพี่น้อง กับความสุขของเขาเนาะ
แต่
ครับ ใส่เสื้อก่อนลูกมา
หมูปิ้งอ่ะ
หมูปิ้งวันนี้เขาไม่ปิ้งลูก ใส่เสื้อก่อนลูก
จะไปชื่อให้
มันโปลูก
เดี๋ยวไปชื่อให้
ครับเดี๋ยวป้าไปซื้อให้เดี๋ยวป้าให้คุณแม่ซื้อให้นะครับ
ไป ไม่
ครับลูก
ให้
เอ้ยจ้าเอ จ้าเอ แขนซ้าย แขนขวา โอ้ดึงลงมา
จ้า
เก่งจังเลย กันหนาวกันปอดบวมนะลูกเนาะ
จ้า
ครับข้าวเลยลูกอืม อืมกำลังกินกำลังนอนพี่น้อง น้องมักกินข้าวเหนียวจ้ะ ลูกอะนำลูก
ไก่ อ่ะ
เออไก่ลูกไก่ครับไก่ไก่บ้าน
ไก่ ไก่บ้าน
ปิ้งไก่บ้าน
ไก่ ไก่เออ
นี่แหละชีวิตประจำวันแต่ละมื้อพี่น้องค่ะเนาะ ป้อนหลานไปนำเจ้าของก็กินไปนำ สิเป็นทุกคนแล้วเนาะอัน ป้อนข้าวลูก ป้อนข้าวหลานป้อนข้าวน้องสิเนาะ น้องบ่กินกะเจ้าของก็กิน สมัยน้อยๆเนาะประหยัดกะ แม่ไปป้อนข้าวน้องเจ้าของ ใส่เต็มจานที่ไหนได้เจ้าของเอาไปกิน น้องกินนิดเดียวพี่น้อง อ้ำลูกอ้ำ ความสุข บางครั้งก็กินข้างนอกจ้าแต่คันคันกินอยู่ในห้องนอนเพิ่นน่ะเพิ่นสิแบบ กินได้หลายแล้วก็ ตามหลักแล้วน้องกินเป็นจ้าแต่ประหยัดบ่อยากให้น้องกินเนาะเพราะว่าที่นอนเดี๋ยวมัน มันเหี่ยใส่ที่นอนจ้ะ ประหยัดเลยควบคุมจ้ะ เนี่ยอัธยาศัยของเพิ่นที่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ป้อนข้าวหลาน มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปใส่จ้ะพี่น้องก็เลยวนๆเวียนๆอยู่กับชีวิต เจ้าของกับหลานนี่แหละเพราะว่า ทรงสิครึมๆ ไปใส่บ่ได้อากาศ ทรงครึมๆ เคี้ยวให้ละเอียดนะลูกนะ เคี้ยวได้ไหม มามามา
ไม่ออก
มามาป้าฉีกให้มาป้าฉีกให้ มาป้าทำให้ลูก
ไม่ป้าทำได้
ป้าทำให้อ่ะหนูกินอันนี้ไปก่อน เอาตอนใหญ่ให้หลานจ้ะ ตอนนี้ให้หลาน อ่ะลูกอ่ะ ป้อนใกล้บ้านจ้ะพี่น้อง
อัปปะปะปะ
ครับป้าป้อนช้าใช่ไหมลูกอืมป้าขอโทษด้วย ประหยัดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ